สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาใส่เอามุ้งมาใส่เอาปลากีเดิดครับ หรือปลากระดีนะครับเนาะ เอามาใส่เอาไปเป็นเหยื่อในการใส่ตุ้มกบครับ มื้อนี้ได้อาหารปลาดุก แล้วก็อาหารปลานิล ที่ใส่สองหลังนี่แหละครับ ที่หลังหนึ่งสิเอาใส่อาหารปลาดุก หลังหนึ่งใส่อาหารปลานิลครับ ลองเบิ่งว่าอันใดที่เข้าดีกว่ากัน เพราะว่าอันนี้ผมมันซื้อมางวดก่อนผมมาใส่นั่น มีแต่ปลากระดีเข้าแบบหลาย ผมใส่กลางเว็นแนวนี้แหละครับ ใส่ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงมายาม โอ้ ได้ปลาเป็นโลครับ แต่ว่าเลยสิมาใส่บัดนี้ ฮู้แนวสิเอาแล้ว เอาไปใส่เป็นเหยื่อตุ้มเนาะครับเนาะ ก็เลยสิได้มาหานี่แหละ อยู่หนองสาเด้ครับ ใส่หนองสา นี่แหละ แนวใส่ก็สิประมาณจังซี่เลย บ่ฮู้ว่ามื้อนี้มันสิเข้าบ่ มุ้งนี่ซื้อมาอันละ 60 บาทครับ ก็จะเอาถุงนี่ ผมเฮ็ดถุงนี่ ก็เข้าไปห้อยทางในเนาะครับเนาะ อันผมใส่หินได้นี่ เพราะว่ามัน คันบ่ใส่เนาะ อาหารเม็ดมันฟูนะครับ มันสิเฮ็ดให้ถุงอาหารเฮามันลอยมาอยู่เทิงมันบ่นั่นนะ ผมเฮ็ดให้ปุ๊บให้มันจมอยู่ทางใต้น้ำนำครับ นะ สองหลังครับ หลังหนึ่งสิเอาเป็นเหยื่อปลานิล หลังหนึ่งเหยื่อปลาดุก อาหารเม็ด บ่ฮู้ว่าตัวใดสิเข้าดี คันสิบ่ใส่ก็เสียดายมันครับ อันปลาดุก งวดก่อนนี่มาใส่ ตั้งใจใส่เอา นี่ครับ ก็สิลงมาอยู่นี่เนาะ ยามอันนั้นเฮา งวดก่อนนี่ตั้งใจมาใส่เอาปลาซิว มันบ่เข้า มันมีแต่ปลากีเดือดเข้า งวดนี้เลยตั้งใจสิมาใส่เอาปลากีเดือด สิเป็นแนวใดครับ บ่ฮู้คือกันว่ามันสิคือบ่บาดยามตั้งใจมาใส่เอามันแท้ๆ นี่แหละ ผมก็จะเอาใส่เลย ง่ายๆ นะครับเนาะ แล้วก็มัดไว้ ผมเฮ็ดเป็นตะขอห้อย ห้อยข้างในพร้อม แล้วก็เอาเข้าป่องนี่ง่ายๆ ครับ ก็เอามาเกาะไว้นี่เลย แค่นี้นะครับ เราก็ไปลงไว้ แค่นี้เลย อาหารปลานิลผมเลือกเอาขนาดเม็ดใส่กลางครับ ผมว่าสิเอาเม็ดใหญ่นั่นแหละ เขาเจ้าบ่มีก็เลยได้เอาเม็ดกลางมา ใส่ประมาณนี้ไปเลย คือกันนะครับ ก็เอาเข้าไปไว้ทางใน รอแต่มื้อแลงมายามครับ ง่ายๆ ลุ้น แต่ว่ามันสิเข้าหลายบ่ มื้อนั้นสองหลังเนี่ยเป็นโลเนาะครับ ปลาขี้เดือด ผมจนเหงือด เข้าก็เข้าหลายโพดมื้อนั้น เพิ่นเอาไปทอด แซ่บอยู่เด้อครับ เอาไปทอด นี่หอย แต่ว่าตัวนี้ผมสิ มันเม็ดใหญ่นะ ผมเอามา ผมสิเอาโห้ยนี่นำ โห้ยถิ่มไว้ในนี่ บาดยามลงน้ำมันก็สิขึ้นมาฟูอยู่เทิงๆ พี่น้องครับ มันแตกกระจาย ไป เอาลงไปในน้ำครับพี่น้อง หาใส่ฝั่งๆ ผมจะเลือกใส่ที่แบบ ให้ด่างตัวนี้มันมีส่วนที่มันโผล่อยู่เทิงน้ำนำเลยครับ ปลาจั่งบ่ตาย มันจั่งบ่ตายเนาะ อันนี้ความคิดผมดอกว่า เห็นบ่ครับ ผมเอาโรยแนวนี้ให้มันขึ้นมาอยู่นี่นำนั่นนะ ดึงให้มันตรงๆ จักหน่อย ไว้จั่งซี้แหละ ซุมมันออกมาก็ปล่อยมันออกมา เห็นบ่ครับ ซุมนี่ผมตั้งใจอยากให้มันโรย ให้มันมีกลิ่นนำจั่งซี้นำนั่นนะครับ บ่ต้องเป็นถุงหล่อตัวเดียว นี่ละสาครับ หาหยังปกไว้ก่อน กันตาคน สายตาคนแนมนำ <laughs> ถ้าเขาเจ้ามาเห็นว่าสิเอาของเฮาไปเด้ สากะสาหน้าเจ้าของนี่แหละครับ คนไกลทางแล้วมันอยู่ไกลทางแฮงอยู่เด้อครับ เป็นถนนคนเที่ยว หลังนี้น้ำมันลึก ผมก็เลยต้องใส่ไม้ตัวนี้ครับ เป็นตัวสู้มัน ตัวนี้บ่ได้เอานั่น บ่ได้เอาเหยื่อปลาดุกห้อยเด้อครับ เพราะว่าเหยื่อปลาดุกมันหน่อยโพด มันหลอด เอาบังทั้งพุ้นไว้ เอาพี่น้องมาลุ้นเบิ่งมื้อแลงมัน เอา ปลาค่อตัวนี้มันเป็นอีหยัง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง คือดิ้นตับๆ โอ้ มันกินปลาเข็งครับ แล้วมันไปไสบ่ได้ เอาได้ปลามาเสยครับ โอ้ย คือหมานแต่หมาน แต่บ่ทันได้อีหยังอยู่ติล่ะ มันกินปลาเข็งแล้วมันไปไสบ่ได้ มันดีดตับๆ ตั้งแต่ผมมาฮอดทีแรกผมว่ามันปลาดิ้นซื่อๆ โอ้ ได้ปลาเมือไปต้มป่นครับพี่น้องครับ เอา หมานแล้ว หมานแล้ว มาลุ้นมื้อแลงสิหมานบ่บัดปลาขี้เดือดเฮา เช้านี่หมานแล้ว แต่มาใส่ มาครับ มายามมัน เป็นตามีบ่ละปลา โอ้ ฮอดบ่ได้ ปลาขี้เดือดกับปลาซิวน้อยเดียวนะครับ ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ โอ้ มันสิขี้หลายแท้ โอ้ หลังนี้ก็บ่ค่อยมีครับ โอ้โห มันสิบ่ได้ใส่ตุ่มย้อนบ่ได้ครับนี่ เดี๋ยวผมเทออกเบิ่งครับ ปลาตาย ยอดปลาดุกตายแล้ว <laughs> หลังแรกครับ โอ้ ขี้ลายโพดเนาะครับเนาะ คือบ่เข้าวะ โอ้ ได้ซ้ำครับ เฉพาะได้เป็นเหยื่อตุ้มย้อนบ่นะครับ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับ บ่ค่อยหมานหรอก แต่ว่าได้จักหลังหนึ่งอยู่ดอก คือหลังสองหลังนี่แหละ ไผก็บ่ได้ครับ ไปใส่ตื่มกันเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณรับชมคลิปครับ สวัสดีครับ